ครูน้ำหวานจากคนตกงานสู่นักธุรกิจรายได้หลักล้าน เขาทำได้ยังไงไปฟังกันครับ ครูน้ำหวานเขาเป็นคนโคราชครับ ซึ่งเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลาง ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับยากจนซะทีเดียว เขาเคยเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์มา 3 ปี และเคยทำงานโรงงานมาหลายที่ครับ ทั้งโรงงานอาหารสัตว์ หรือโรงงานที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ทำมาแล้วครับ แต่ไม่ว่าเขาจะทำที่โรงงานไหนๆ เขาก็เป็นได้แค่พนักงานสัญญาจ้าง ซึ่งไม่เหมือนกับพนักงานประจำที่มีสวัสดิการต่างๆรองรับ จึงทำให้เขามีรายได้ที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆ คุณลองนึกดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานโรงงานมาเป็นปีๆ แต่เป็นได้แค่พนักงานสัญญาจ้าง ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงครับ แต่เขาไม่มีทางเลือก จึงต้องทนทำอยู่อย่างนั้นมาเป็นปีๆ แต่อยู่มาวันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น จู่ๆเขากลายเป็นคนว่างงานขึ้นมาซะอย่างนั้น เพราะครั้งนี้บริษัทเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับเขา ซึ่งในตอนนั้นครูน้ำหวานก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะเขาก็ไม่ได้มีการวางแผนกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อน แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกครับ เขาจึงตัดสินใจตระเวนหาสมัครงานตามบริษัทต่างๆ เป็นสิบๆที่ แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีที่ไหนรับเขาเข้าทำงาน เพราะตอนนั้นเขามีน้ำหนักมากถึง 110 กิโล ซึ่งมันเกินกว่าที่บริษัทกำหนด บริษัทจึงไม่สามารถรับเขาเข้าทำงานได้ มันจึงทำให้ตัวเขานั้นเครียดและกังวลมากๆ เพราะนอกจากจะไม่มีรายได้แล้ว เขายังมีครอบครัวที่ต้องดูแล แถมยังมีหนี้ที่ติดตัวมาอีกกว่า 300,000 บาท ซึ่งถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปมันต้องแย่แน่ๆ แล้วทันใดนั้นเอง จู่ๆเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่ามันมีงานงานหนึ่งที่เขาเคยเข้าไปเรียน แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะทำ ตรงนี้ต้องขอเล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นประมาณ 1 ปีครับ เพราะที่จริงครูน้ำหวานเคยเข้าไปเรียนรู้งานของบริษัทนี้มาแล้วแต่ในตอนนั้นเขาคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรอก
ทุกท่านมีโอกาสแล้วอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งทิ้งอย่าคิดว่ามันไม่
เพราะไม่เคยทำออนไลน์
work
แถมยังไม่เชื่ออีกว่าบริษัทจะจ่ายกำไรให้มากถึง 70% จริงๆ เขาจึงไม่ทำ แต่ถ้าว่าตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก จึงต้องตัดสินใจเข้าไปเรียนรู้และลงมือทำ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเขาต้องเจอคำดูถูกสารพัด บางคนก็มองว่าเขาบ้า บางคนก็บอกว่าทำไม่ได้หรอก แต่เขาก็ไม่สนใจ ยังก้มหน้าก้มตาทำต่อไป หลังจากนั้นไม่ถึงเดือน เขาก็ได้รับกำไรจากบริษัทกว่า 50,000 บาท คุณคิดว่ามันกำลังจะดีแล้วใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเขายังมีความสงสัยบางอย่างอยู่ว่า คนที่บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัท แล้วยังมาสอนเราอยู่ทุกๆวันเนี่ย เขามีตัวตนจริงไหม หรือแค่จัดฉากขึ้นมา เลยอยากจะขอเจอตัวเป็นๆสักครั้งหนึ่ง แล้วด้วยความบ้าของเขา เขาตัดสินใจนั่งรถจากโคราชไปกรุงเทพ ทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านของเจ้าของบริษัทนั้นอยู่ที่ไหน เขาจึงทำทุกอย่างไม่ว่าจะโพสต์ใน Facebook ทั้งถามคนในกลุ่มหรือถามคนแถวนั้น แต่ก็ไร้วี่แวว เพราะก็ไม่มีใครรู้ว่าบ้านของคนคนนี้อยู่ที่ไหน แล้วทันใดนั้นเอง ก็มีคนคนหนึ่งที่ได้รู้เรื่องนี้เข้า จึงถามครูน้ำหวานว่าคุณกำลังจะไปที่นั่นใช่ไหม ผมรู้ว่ามันคือที่ไหน เดี๋ยวผมไปส่ง เขาจึงตัดสินใจให้คนคนนั้นไปส่ง พอไปถึงเขาก็ดีใจอย่างมาก ที่ได้เจอเจ้าของบริษัท ตอนนั้นเขาทำตัวไม่ถูก จึงได้ขอถ่ายรูปและปรึกษาเกี่ยวกับการทำงาน หลังจากนั้นเขาก็เดินทางกลับโคราช พร้อมกับความมั่นใจแบบ 100% ว่าที่นี่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เขาได้ เขากลับมาเรียนรู้และทำอย่างจริงจังอีกครั้ง มันจึงทำให้รายได้ของเขาค่อยๆ ขยับขึ้น จากหลักหมื่นเป็นหลักแสน ชีวิตเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่เป็นหนี้มานานก็มีโอกาสได้ปลดหนี้ จากที่อยู่ห้องเช่ามาเป็น 10 ปี เขาก็มีโอกาสได้สร้างบ้านเป็นของตัวเอง ได้มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขาใช้ระยะเวลาเพียง 17 เดือนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ และจับเงินล้านได้ในที่สุด